สวัสดีด้วยครับนะครับทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ได้เวลาอัดคลิปของผมแล้วที่ห่างหายกันไปนานนะครับ คือผมป่วย
ถ้าลุง ไม่พูดเรื่องนี้
อันนี้อาจจะอัดคลิปนานอยู่นะ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปเสาร์อาทิตย์ละกัน แต่วันนี้อาทิตย์ วันนี้ผมหยุด ไม่รู้เป็นไร โอ้ เข้ามาก็ได้กล่องเลเวลห้าเลยเหรอ เปิดสิครับรอแหละ อืมได้อะไรนะ เงินห้าร้อย อันนี้เปิด
ผู้นำแล้ว
สองร้อยห้าสิบ โอ้ no เราเล่นนะ มาครับทุกคนอ่าบอเดอมึงคิดว่าเต่าไง เต่าหัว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  เต่าหัวเต่าหัว เต่าเหรอ เต่าเหรอ เต่ามากเลยก็มาสู้กับกูมา ข้าคือเดวิลแมน สวิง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 ว้าว ช่วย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  ช่วยด้วยช่วยผมด้วย โอ้ขอบคุณมากเลยเพื่อนขอบคุณมาก เอออันนี้วะ ขอบคุณมากเพื่อนที่ช่วยกู
อย่างมองผิดความไม่เที่ยง หนึ่งคัน
เพแปลว่าเล่น
สองขุน สามเจ้า
เพที่แปลว่าเล่น
P
ใช่ไหม
สี่สุวิ
L A
มารวมกันห้าสุดจำกองนิวเชียนคือ
Y โอเคเวลาเราเก็บมาถึง แล้วทุกคนอาจจะเห็นว่าผมไอก็เพราะอย่างนี้แหละ ขอโทษด้วยนะถ้าถ้าพูดเบาเกินอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปพูดเดี๋ยวผมจะไปซื้อใหม่เองอ่ะ ไอจะมีเอ้ย ซอมบี้ซอมบี้อีกอีซอมบี้อยู่ไหนอู้หูเริ่มมามาเลยเหรอครับ นี่ เดโมแมนมาแล้วเอ้ยอันนี้มันโซเจอร์ โอ้โหเริ่มมาเยอะเยอะจังอ่ะอืมเริ่มมาก็เยอะเลยเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทุกคน ผมมาอยู่ในเซิร์ฟใดวะเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับผู้ชม โอ้นี่มันวันสิ้นโลกของ ชัด สวัสดีความเสียหายผู้สอง องค์ใดภาษาละคุณนี่มันวันสิ้นโลกชัดๆนะบางเอง ใครจะต้านมันวะนั่น น้องเย็นแล้วอยู่ เราวิ่งผ่าซอมบี้กูตาย Help me bro help help me bro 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 ทำให้มาเลยมาสิ ว้าวซอมบี้ใครจะต้านมันวะน่ะ เที่ยง เที่ยงกดผิดเนี่ย ซอมบี้มันไม่ควรเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย กูกดอะไรขนาดนะ แม่จ๋าด้วย แม่จ๋าช่วยด้วย โอเคซอมบี้ตายเราจะมากินหมู โอ้ซอมบี้เยอะจัดเลย โอ้ โอ้ ให้ทายว่าซอมบี้อยู่ข้างบน อยู่ ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนโคตรง่อยเลย ผมไม่ข้ามอย่างนี้นะ ปืนอย่างง่ายเลยครับทุกคน
พี่เอาโหมดปกติใช่ปะ
เออ
ใช่เหรอ
ก็คนโหมดปกติอะ ซอมบี้มากันเยอะเลย อ้าวอยู่ด้วย
สวิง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 
โอ้ no โอเค
โอ้ ซอมบี้โคตรเยอะเลย เสียงมันดัง
ใครจะต้านมันวะน่ะเนี่ย เยอะจังวะเยอะจัดเลย โอ้โห ทำไมมันจะเยอะขนาดนั้นน่ะ แล้วไม่เป็นไงพี่ได้ปืนใหม่มารู้ไหม damage เท่าไหร่รู้ไหม สองร้อยสี่สิบเก้า ยิงทีหนึ่ง ซื้อ ซื้อเอาก็เอาตังค์มาดีสองหมื่นห้าพันบาท
ว้าว
แพงไหมล่ะพี่ซื้อเอง
นี่
หน้าโคตรจีเลย โอ้ตรงนั้นเยอะจังวะ
เอ้าเก่งเก่ง
ให้ร้อนเป็นไฟกันจะก้าวต่อไปโอ้ยวันนี้ก็สิชัด
นี่
yes yes yeah
อะไรอ่ะ ถอยลงมา รอบที่ยี่สิบสามแค่นี้เหรอ ไวจัง อุ๊บพี่กระสุนอยู่ฝั่งนี้
กระสุนเหรอ
กระสุนกระสุน
ฉันต้องการกระสุนมากเลย เกมแต่การ์ตูนเนี่ย โอ้โหโคตรเยอะเลยน้องเมลไอ้พวกนั้นน่ะใช่ไหม
ใช่ มันไม่
เอ้ยของน้องเมล อาร์ พี จี รุ่นอะไรอ่ะ
อาร์ พี จี อาร์ พี จี เจ็ด
ของพี่เป็น พี แซด เอฟ สาม อ่ะ
ฮะ
โคตรตึง รู้ไหมใหญ่ใหญ่จัดเลย อืมเดี๋ยวเอาให้ดู อันนั้นมีคนวางไว้ มีคนวางไว้ ว้าวช่วยด้วยค่ะช่วยดูค่ะ ตรงไหน นี่มันวันสิ้นโลกชัดๆ กลัวอย่างเดียว เอียง อู้อู้ป่า เอียง อันนี้วันวันอะไรวะเนี่ยไอ้พวกนั้นมันอยู่กันไม่ได้ไงวะ ไอ้พวกนั้นมันอยู่กันไม่ได้ไง ก่อนที่น้องพี่จะเข้ามามันก็ตายแล้ว มันจะมันรอให้พี่ชุบไปอยู่ ทำไมมันเยอะจังอ่ะ เฮ้ยทำไมซอมบี้มันเกิดเยอะจังอ่ะ เฮ้ยซอมบี้โคตรเยอะเลยครับทุกคน บอกด้วยนะว่าผมเผลอกดอะไรผมไม่ได้ทันตัว ซอมบี้เยอะจัดเลยทุกคนช่วยด้วย ช่วยด้วย อ๋อช่วยด้วยเดี๋ยวพี่ แต่พี่แต่พี่แต่พี่ ด่าด่า โอ้โคตรเยอะเลยอ่ะ นี่เรากดโหมดปกติหรือกดวันสิ้นโลกวะเนี่ย โอ้โห มากันเพียบเลยอ่ะจะคิดว่ากูได้เหรอ กูเหรอกูอะไร ดีมาก อุ้ย เดี๋ยว ดีมากน้องมิวเราต้องใช้ กระสุนนี้ อ่า ช่วยด้วย แท็กซี่แท็กซี่ไป แท็กซี่แท็กซี่ หรือว่าเราเลือกด่านอันนี้ หรือว่าเราเลือกด่านอันนี้ซอมบี้มันก็เลยมา มาเพิ่มขึ้น มาเยอะขึ้น ไอไอคนที่มาอยู่เซิร์ฟนี้ก่อนหน้ามันอยู่กันได้ไงวะ มีก็แค่สามคนเองนะ เพียง เพียงดิวะ อย่าอย่า อย่า โอ้โห มาตัวกระสุนแล้วเนี่ย มาตัวกระสุนอยู่เนี่ย โอ้โหใครจะต้านมันอ่ะ โคตรเยอะเลยนะมึง มันอยู่ก็จริงแต่กูจะตายเลย ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนใช่ไหมแอมลุก อีดัตติ ดีคืออะไร เออ ขอปืนดีๆดิ โอเคปืนนี้นะ เออปืนแก๊ปมาดิปืนแก๊ป ปืนแก๊ป ปืนแก๊ปรัวๆปืนอะไรอ่ะ อุ้ยปืนไรเฟิลปืนไรเฟิล ซอมบี้พวกนี้โคตรอึดเลย ซอมบี้มันเยอะจังอ่ะ ปืนแก๊ปไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ฮะ แต่มันมากันเยอะมากเลยนะ โอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะ ปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยปืนอะไรวะ ปืนโคตรเล็กเลย จะสู้ซอมบี้ได้ปะเนี่ย ไอ้บ้า ไอ้เครื่องยิงบ้านี่มันเป็นเรื่องอะไรวะ ขอปืนดีๆดิ มันจะตก โอ้โหปืนโคตรกากเลย ซอมบี้มันมากว่าสองร้อยกว่าตัวเลย รอ พี่มาช่วยแล้ว ซอมบี้มันจะไม่ได้ไปไหนอ่ะ พี่เกรงใจมันบ้างดิ ไหลกูโมโห โอ้โหยังไวขึ้นโลก แย่ อ่ะ
ไหน
ตาย
ตายแล้วเหรอไม่ใช่เหรอ
เออ โคตรโหดเลย น้องเมล
อืมต่อต้านได้อยู่
ใครมันจะตามได้วันนั้น มีแต่น้องมิวละนะ
หนูยังไม่ตายสักครั้งเลย ไอ้ยมีปลากระบาดเหรอปลากระบาดคืออะไรเนี่ย
ฮะ
ชอบพูดเหรอ นะตู้เลย
แต่หากวันนี้แกได้อ่านจดหมายฉบับนี้ ก็ไม่อาจหนีจากหายนะและโชคชะตาได้ ดังนั้น ก็ขอมอบตราประทับตาชีวิตให้แก แกจึงเห็นเงาสวรรค์เจ้าความดีรุ่นต่อไป ที่เราช่วย บรรพบุรุษ อย่าโลภมากยิ่งเลย คนเสียตัวตน จงอย่ายอมแพ้ความชั่ว
ไม่มีใครปิดประตูเลย
และไร้ความเมตตา จงระวังในคำพูด และความประพฤติด้วย เสี่ยงตง จำขึ้นใจ
ต้องดูแล
รู้แล้วนะ บอสลงไปกันมาจะคลิปนี้จะรอบรอบที่สิบห้าตอนนี้ อืมรอบที่ยี่สิบห้า ตอนนี้เพิ่งผ่านบอสไป อืม ก็คือ ใช้ปืนกระสุนหมดเลยดิ ถ้าปืนกระสุนหมดอะ ฝั่งเออ ฝั่งพี่ ซอมบี้มันไม่มีไงมันจะยิงได้ไงล่ะ มันต้องเข้ามาใกล้ อะไรอะไร คืออะไรวะนั่นไรเฟิลไรเฟิลใช้ปืนไรเฟิล ซอมบี้มันไม่ค่อยมาฝั่งนี้มันต้องให้มันอยู่ในระยะของมัน เฮ้ยเงี้ยเอาปืนกลมันมั้งเนี่ย ไม่เอาไปอีกเลย เฮ้ยพี่เห็นซอมบี้ซอมบี้กระโดดออกมาออกออกตึกเลย ตกไปตายเลยอะ ไอ้ปืนนี้ โคตรดีเลยกระสุนทีละเก้าร้อย คือเหี้ยอะไร ปืนอะไรเนี่ย สู้ซอมบี้ได้เหรอ
เป่ายิ่งฉุบ เป่ายิ่งฉุบกันเถอะ เป่ายิ่งฉุบไม่เลี่ยนแพ้แล้วแม่น่าจะลงโทษเมี่ยนแล้ว
เดี๋ยวนี้ปืนอะไรเนี่ย
โอ้แป๊บนึงพี่ พี่โดนลุม ไป พี่สั้น
พูดดัง
พี่สั้น
ที่
เหี้ย
เนียนเนียนสวยไหมสวย งั้นแม่ใส่ให้นะดีไหม ดี อืม มา โอเค
เอาระเบิดไปกิน
เนียน่าสวยจริงๆ แม่จะทำให้เนียน่าเป็นเจ้าหญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก
แม่คือแม่ที่ดีที่สุดในโลก
พี่ช่วยไม่ได้พี่ตุย
แล้วยังไง
ไม่มีคนช่วยเหรอ
มาเติมปาร์ตี้จากโรงเรียนกันเถอะ โอเค
ฮะ
เออ
จอดตรงไหนอะหนูไม่เห็นเลย
พี่ตายแล้ว
พี่ดูกล้องหนูไปก่อนก็ได้นะ
โอ้ ไปดู โอ้โหซอมบี้โคตรเยอะเลยมันตามติดตูดอย่างกันน้องเมลเป็นฉี่หน้าหล่ออย่างคนหน้าหล่อเร็ว ใช่ไหม
ไม่มีคนอยู่ใช่ไหม
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ อีกสองมีมีอยู่อีกคน ไอ เอโย ก็ขอตัวลาแค่นี้แหละแบตจะหมด